ดีทุกคนมา ชมของในกล่องกันนะคะป้านาเขย่าให้ฟังว่าเสียงมันดังแบบนี้ จะดูเนี่ยค่ะ นะคะ เสียงดังแบบนี้ดูว่าในกล่องมีอะไรนะคะ ทุกคนมาชมพร้อมกันนะคะ เดี๋ยวป้านาเปิดให้ดูกันค่ะ ทำไมเสียงทำไมดังแบบนี้แล้วหนักมากด้วย ดูว่าเป็นอะไรอ๋อ เขาอยู่ในถุงค่ะทุกคน อ๋อถึงมีดังก็ไม่เป็นไรค่ะป้านาเมื่อกี้ป้านายังเข้าใจว่า จะเป็นเหรียญเหรียญเหรียญเปลือยๆอ๋อไม่เปลือยนะคะ ทุกคนอยู่ในถุงค่ะอึ๊บ โอเค ในกล่องกล่องไม่มีอะไรแล้วเอาออกไปอ๋อมีถุงเดียวค่ะในกล่อง หน้ากล่องจะเขียนว่า ยี่สิบห้าสตางค์ ยี่สิบห้าสตางค์ จำนวนหนึ่งพันบาทสำนักกษาปณ์บริหารเงินตราสำนักบริหารเงินตรา กรมธนารักษ์ เนี่ยค่ะเราอยากรู้ใช่ไหมคะในถุงมีอะไรนะคะเราไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องตัดตรงนี้นะคะเพราะว่าถ้าตัดตรงนี้แล้วจะเป็นของเก่าละนะคะถ้าออกจากถุงค่ะป้านาก็จะแนะนำให้ใช้วิธีนี้นี่ไง แหวกตรงนี้นะคะ เนี่ยแหวกสามารถเอาเหรียญออกได้เลยนะเนี่ยเห็นไหมคะ ค่ะ เนี่ยค่ะแหวกตรงนี้แล้วก็จะดูได้ค่ะ ดูในเหรียญว่ามีเอดูในกระสอบว่ามีอ๋อเป็นเป็นเหรียญ ยี่สิบห้าสตางค์ค่ะทุกคนเนี่ยค่ะโอ้เห็นไหมคะเอาเหรียญออกได้จริงๆด้วยเนี่ย เป็นเหรียญยี่สิบห้าสตางค์ทองเหลืองเนี่ยเอาเหรียญออกได้จริงๆด้วย นี่ไง นี่เห็นไหมคะ นั่นโหเห็นไหม เนี่ยค่ะถุงก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะคะไม่ได้แกะเลยปากถุงก็อยู่อ๋อเป็นเหรียญ เหรียญยี่สิบห้าสตางค์ทองเหลือง คละพศค่ะทุกคนเนี่ยค่ะอันนี้ที่หยิบออกมาสามเหรียญที่หยิบออกมาได้นะคะก็จะมีพศ ที่เห็นเลยนะคะ สองห้าสามสี่ค่ะ สองห้าห้าศูนย์ สองห้าสี่สามนะคะสามเหรียญที่หยิบออกมาได้นะคะ อย่างนี้นะคะถ้าเป็นถ้าเป็นถุงรวมมาแบบนี้นะคะมีสิทธิ์ลุ้นค่ะมีโอกาสลุ้น โอกาสลุ้นนะคะปีสามศูนย์น่ะมีแน่นอนนะคะ เอ่อยี่สิบห้าสตางค์ปีสามศูนย์มีแน่นอนแต่ส่วนที่ว่าลุ้นน่ะนะคะคือลุ้นหาปี สี่สองสี่สี่แต่เท่าที่ลุ้นมานะคะเท่าที่ป้านัท สัมผัสมาเจอมานะคะไม่เคยเจอค่ะไม่เคยไม่เคยเจอยี่สิบห้าสตางค์ปี ปีสามสี่ เออขออภัยค่ะยี่สิบห้าสตางค์ปีสี่สี่สองสี่สี่ไม่เคยเจอนะคะ ค่ะ จะเจอ ที่ปีหายากสุดก็จะเป็นสามศูนย์ สามศูนย์นี่จะเจอเยอะหน่อยในกระสอบหนึ่งเนี่ย หลายเป็นสิบเหรียญนะคะ เท่าที่เคยเจอนะคะ กระสอบเจอเป็นเป็นเป็นสิบค่ะอะไรเป็นสิบเกินสิบอะค่ะสิบยี่สิบเหรียญ สามหก ค่ะอันนี้ ถ้าท่านใดสนใจนะคะทักป้านาถมาได้เลยค่ะป้านาถปล่อยต่อนะคะแบบนี้เลยนะคะสภาพนี้เลยนะคะป้านาถจะไม่ ไม่แกะไม่คัดไม่เลือกนะคะสี่หนึ่ง สามเก้า สามแปด สามแปดนี่ก็เป็นเป็นตัวติดนะคะสามแปดนี่ก็เป็นตัวติดเอ่อหายากเหมือนกันค่ะ ต่อจากสามศูนย์ ค่ะป้านาถก็แย่คืนนะคะ เนี่ยค่ะนะคะถ้าจะดูดูถุงใหม่ที่ไม่ ยังไม่เปิดนะคะไม่ต้องเปิดถุงนะคะถ้าเปิดถุงแล้วถ้าแกะถ้าแกะ ได้เย็บตรงนี้ใช่ไหมคะ ถุงจะเป็นของเก่าเลยนะคะเหรียญก็จะเป็นแบบไม่ใช่ ไม่ใช่มาจากกรมละนะคะก็จะเป็นแบบ จากบ้านๆอะไรเงี้ยค่ะ ถ้าออกจากกรมนะคะเขาก็จะแบบในอยู่ในสภาพสมบูรณ์แบบนี้นะคะป้านาก็จะไม่แกะ ค่ะ จะไม่แกะนะคะจะโอ้โหตรงนี้ห่างเออดูตรงนี้ได้ง่ายเลย นะคะ อ๋อก็เท่ากันแหละค่ะ จะไม่แกะนะคะจะจะปล่อยไปแบบนี้จะขายแบบนี้เลยนะคะ สนใจนะคะแอดไลน์ติดต่อป้านามาได้เลยนะคะไลน์ป้านานะคะศูนย์หกสองหกสองเจ็ด สองห้าห้าห้าเดี๋ยวป้านาเอาเอาตัวอย่างให้ดูดีกว่าว่าว่าเหรียญแบบไหนเพราะที่หยิบมาให้ดูเมื่อกี้มันเอ่อนิดเดียวนะคะ ป้านาจะมีอยู่ เหรียญยี่สิบห้าและห้าสิบสตางค์โอเคเนี่ยค่ะ อันนี้อันนี้เป็นกระสอบที่ที่เต็มเต็มไม่ได้แกะนะคะ ไม่ได้แกะทั้งกระสอบอันนี้เป็นกระสอบที่ ที่เหรียญที่อึ๊บ เป็นเหรียญไม่ใช่เหรียญมาจากในกรมนะคะอันนี้เหรียญรู้สึกจะได้มาจากวัด ค่ะจะเป็นเหรียญประเภทนี้นะคะลักษณะค่ะคือนี้ค่ะที่อยู่ในถุงนี้นะคะเหรียญยี่สิบห้าสตางค์ทองเหลืองล้วนคละพศค่ะคละพศคละพศนี่เอ่อยี่สิบห้าสตางค์น่าจะเริ่มจากพศสามศูนย์ ปีแรกค่ะ เริ่มเริ่มปีแรกปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบนะคะสิ้นสุดที่ปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ดมั้งคะห้าสิบเอ็ดค่ะทองเหลืองนะคะห้าสองก็จะเป็นทองแดง ห้าสองถึงหกศูนย์นะคะก็จะเป็นทองแดงทองเหลืองจะเริ่มจากสามศูนย์ถึงห้าหนึ่ง ค่ะนะคะก็จะประมาณนี้ มีบางบางบางพศไม่มีไม่ผลิตนะคะ ค่ะเหรียญยี่สิบห้าสตางค์และห้าสิบสตางค์ทองเหลืองเขาจะมีมีระบุเลยนะคะว่าพศเนี่ยห้าศูนย์ค่ะ อันนี้อันนี้ก็ป้านาก็ยังไม่ได้เลือกยังไม่ได้คัดนะคะคืออันนี้อะไรสี่ศูนย์ค่ะ กาญจนา กาญจนาจริงๆเขาเขาเยอะมากนะคะเขาไม่ได้ผลิตน้อยนะคะจำนวนผลิตเขาเยอะมาก แต่คือ กาญจนาน่ะเขาเป็นเหรียญสวยเป็นเหรียญเอ่อ หัวขึ้น เนี่ยค่ะ ขึ้นเหมือนกันหัวก้อยเป็นอะไรที่แล้วมีช้างใช่ไหมคะเป็นเป็นอะไรที่สวยอะค่ะสวยงามโลโก้สวยค่ะ เหมาะที่จะเอาไปทำของชำร่วยของฝากของขวัญอะไรเงี้ยค่ะทำพวงกุญแจทำอะไรเงี้ยคือเขาขึ้นทั้งสองข้างแต่ถ้าเป็นเหรียญอื่นใช่ไหมคะเขาจะกลับขึ้นกลับลง เนี่ยค่ะอย่างนี้นะคะหัวค่ะ ถ้าเราจะเอาข้าง พระเศียรขึ้นนะคะด้านหลังพระธาตุก็ลงอะไรเงี้ยค่ะก็ไม่ค่อยไม่ค่อยสวยงามเท่าไหร่นะคะสู้กาญจนานะคะกาญจนานี่คือ กาญจนานี่คือสวยเลยนะคะเนี่ยค่ะแล้วพระพักตร์ก็ตรง สวยงามค่ะ เนี่ยค่ะ อันนี้ก็ป้านาก็แบ่งปันนะคะแต่ป้านาไม่มีเวลาค่ะอันนี้คือได้มาแบบนี้ก็อยู่อย่างนี้เลยนะคะด้วยความที่ไม่มีเวลาแล้วอย่างในถุงนี่ป้านาก็เดี๋ยวยกถุงแบ่งเลยแบ่งทั้งยกให้ทั้งถุงเลยค่ะท่านใดสนใจนะคะแอดไลน์มาได้เลยนะคะ ติดต่อมาได้เลยค่ะป้านาก็ขายไปทั้งถุง ไม่ต้องแกะออกค่ะให้ไปคัดเอาเองให้ไปลุ้นนะคะลุ้นลุ้นหา หาสี่สองกับสี่สี่ไม่แน่นะอาจจะเจอนะคะขนาดป้านาฏนะคะเอ่อสามศูนย์ป้านาฏยังเจอเองเลยเจอแบบนี้แหละค่ะเหรียญมาจากวัดแบบนี้แหละที่ป้านาฏคัดสามศูนย์เจอป้านาฏเจอเองถึงสองเหรียญเลยนะคะปีสามศูนย์ที่ใครบอกว่าหายากนักยากหนานะคะผ่านมือป้านาฏโดยเจอเองแบบนี้เลยนะคะสองเหรียญเนี่ยคุยคุยไม่จบอะค่ะคุยได้ตลอดค่ะเพราะเจอเองมีความภาคภูมิใจนำเสนอมากเลยนะคะทุกครั้งที่ที่ได้คุยถึงเรื่องเหรียญสามศูนย์ป้านาฏก็จะมีความสุขถึงจะไม่อยู่แล้วนะคะเหรียญขายไปหมดแล้วนะคะแต่ก็ ก็ได้คุยแหละ นะคะก็ได้คุยก็ก็ได้ ได้มีเรื่องเล่าแหละว่าฉันเคยได้นะฉันเคยเจอนะเคยผ่านมือฉันแล้วนะอะไรประมาณนี้ใช่ไหมคะ ค่ะ สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะ ค่ะป้านาขอให้ทุกท่านนะคะมีความสุขกับการสะสมนะคะสนใจก็ติดต่อมาได้เลยนะคะเหรียญมีแบ่งให้ค่ะยี่สิบห้าสตางค์ห้าสิบสตางค์นะคะคละพศค่ะสวัสดีค่ะ